ปลาข้าวน่ารัก ปลาร้าบอง นี่พะโล้ แกงเขียวหวาน ต้มจืด
แกงเขียวหวานอยู่ไสอีก
ผัดเปรี้ยวหวาน ผักกันจองลวก ปลาร้าบอง ก็คือสิกินเบิดวะ
ข่อยเข้มนำเลยอ่ะ
ฮะ
ผักก็มี
ข่อยเข้มนำเลยเจ้า
อย่างไรเนี่ย
แต่ก่อนไม่พูดไม่คุยกับใคร
เจ้าเอาอุ๋งอิ๋งมาเปิดร้านเจ้า
พังแล้ว
ให้เราเก็บร้านให้มันแล้วกัน
จ้างเบิ่งเอา
ผู้ใดว่าโกคือผู้ใดว่าวันที่ 8 วันที่ 8 เด้อ เฮาวันที่ 8
ข้าวเจ้า ต้องการข้าวเจ้าไหมครับ
เออ บ่ต้องจ้า พอแล้ว
บ่จ้า
พอจ้า พอแล้ว หลายอยู่
แซ่บแซ่บ ปลาร้าบอง
กินแล้ว อิ่ม กินบ่ไหวแล้ว
ปลาร้าบองแซ่บเลย
เอาแกงยังบ่ที่ตักให้
บ่จ้า พอแล้ว
บ่เอาไปตักใส่ถุง
บ่
บ่เอาไป
อิ่มคนไทยเด้ กินข้าวเหนียวใส่ซ้อน
ใจปีใหม่กินสิ
คนปีใหม่เขากินงี้นี่
กินอย่างงี้เลย
แก
ติดมือเนาะ
บ้านแกกินงี้นี่
กินข้าวเหนียวแต่ว่าเอาข้าวใส่จานแล้วก็เอาช้อนตักมากินข้าวเหนียว
แกทำไมกินอย่างนั้น
ก็ยังไงก็ต้องเอาช้อนกินข้าวไหม
ปลาแดกบองเฮาหลาย เอามุน ปลาแดกบองเฮาหลายบ่ ปลาแดกบองหลายบ่
หายอยู่
อืมฮัลโหล
เอาบ่
แซ่บ
แซ่บ
ใส่แนวกิน
นี่ละสำเนียงพอ
นี่ เอา
เนี่ยแนวแซ่บ
แกงมา
เขาคือบ่มีเบียร์ให้
เอาแกงมาอีกแน่ เดี๋ยวอยู่ใส่
ฮะ
เบียร์เปล่า
ก็บ่ฮู้แล้ว
บ่ฮู้แล้วจะถาม
แม่ครัวก็ซื้อกินเอง แม่ครัวก็ซื้อกินเองเหรอ
เอาว่าพอ
สำนีละอย่าไปซื้อกินเอง
อืม
โอ้
เวลาว่าเป็นหยัง
ยลูกพี่หนึ่งแหมเขาบ่เอามาเสิร์ฟแน่เว้ย
เออ
สวย
ก็ย่างมาซ้อมเป็นบางเที่ย
บ่ยากหรอก
มันจะมี
ฮะ
นี่ฮ้อนสิเอา
อยู่ขอบอีกบ่ล่ะ
บ่ยากหรอก
มานี่เรียกบ่
อะไรบ่พอที่ย่างไปเอาเองหรอก
ฮ้อนบ่ เดี๋ยวฮ้อนให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเขาสิหา มันจะที่ห้องแล้วเขาเอา
ไอ้ตุ้ยเฮ็ดเด้นี่
แซ่บ
ไอ้ตุ้ยเฮ็ด
อืม
บ่ที่แรกเราเฮ็ดบ่อันนี้อีหอมมันเอาปรุงใหม่
รสชาติผู้ดีอยู่
ที่แรกเราเฮ็ดบ่แซ่บ
เคยที่ดีเนาะ
อืม
แม่นเขาละกินแกงอือเอื้อนแม่นเป็นกิน
งานบุญบ้านเขาต้องมีแกงมืออื่นมา อืมไปให้ไรมา
มันจะรู้สึกว่ามันจะบ่แล้วบุญเนี่ย
อืม
แม่นฝนตกที่แรกว่าคนสิหลาย
เอาเรื่องว่าฝีมือแม่ครัวในแกงบุญเลยเพราะว่าแกงสู้งานเลย
เอาได้ยินดูเด้อได้ยินดูเด้อ
เขาวันศุกร์ดิ
ฮะ
เขาวันศุกร์
อืม
วันนี้วันหยังอังคาร
อ๋อ22 12วันศุกร์
การลูกสาวเราเนี่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ พาลูกสาวไม่รู้
หาคนอยู่นอก
หืมหาวระบัดเนี่ย ไปทิ้งหัวลงนี่รับบ่น่ะ
คือมันต้องลองได้แกงมืออื่นเนี่ย งานบุญงานบวช
อืม
งานสุยัง
กินกับข้าวเป็นของหวาน
แม่ แล้วแม่ครัวมาทานอยู่ แก้ว เลยมาให้กินข้าวแลงมาเด้อ พอเบื่อเบื่อนั่งกินข้าวกันเบิ่งนะ ข่อยคุยปลาร้าบองข่อยสิใจวายแล้ว
โอ้ยใครจำได้ของคุยนะ
ฮะ
ใครจำได้ของคุยเรื่องนี้
แต่ข่อยกินข้าวเจ้าก็ตักใส่ข้าวเจ้า หุ่นไปเลยเหรอ
กินง่ายอยู่ง่าย สุดยอด กินจนเหลือส่ำนี้กับปลาร้าบอง แจ๋ว อันนั้นมันธรรมดา เบิ่งไทยพี่ไม้กินข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ก็จิเป็นหยัง
ข้าวเหนียวใส่ซ้อนวะ นี่แหละเขาเรียกไทยเดิ่งจะลาวกับไม่ลาวจะไทยกับไม่ไทย
กระเทอะกระเทิน
ไทยกระเทอะกระเทิน ครึ่งๆ กลางๆ แกนี่
คนพิมายเนาะ
นี่แล้ว
ว่าแกมาถ่ายอะไร ฉันจะกินข้าว แซ่บเด้ ผมจะไปเอาผักลวกอยู่ กินนี่อันมือก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว ฉันว่าแกไปเอาผักมาก่อน ไปไตแกจิวายเด้อ
ฮะ
ฉันว่าแกไปเอาผักมาก่อน ไปไตจิวาย
ไม่เป็นไรดอก อาหารพื้นบ้าน คือหยังพื้นบ้าน ต้มแป้นปีก อาหารพื้นบ้านวันนี้เสนอต้มแป้นปีก ว้า แซ่บ
แซ่บ
หืม
แซ่บ
พี่ไม้เขาแซ่บเขาว่างเลยเหรอ
อร่อย
อร่อย อร่อยเด็ดอย่างนี้เหรอ
อร่อย อร่อยเจน
อร่อยเจน บ้านเฮาเด้
แซ่บค่ะ
แซ่บ แซ่บ โอเค